สวัสดีครับ อยู่กับผมร้าน Your Guitar Shop เช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาอ่าเป็นไม่ได้รีวิวเนาะให้ดูสินค้าก่อนจัดส่งลูกค้านะครับผมอันนี้เป็นคาฮองนะครับ พอดีลูกค้าเพิ่งสั่งเมื่อสักครู่นะครับผมอ่าเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆครับ สวยงามครับ ของใหม่แกะกล่องเลยนะครับ อันนี้ นี่ครับ อ่า เสียงดังหนักแน่นครับผม อ่า เดี๋ยวให้ดูรอบๆครับ นี่ครับ ก็เป็นคาฮองราคาประหยัดเนาะคุณภาพดีนะครับผม อ่า ก็เดี๋ยวจะรีบแพ็คจะส่งให้ลูกค้านะครับผม สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผม อันนี้ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ของหมดแล้วนะครับผมก็ลองสอบถามดูครับว่ามีรุ่นไหนอีกบ้างนะครับผมในร้านก็มีสินค้ามากมายหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น คีย์บอร์ดไฟฟ้า เปียโนไฟฟ้า กีตาร์คลาสสิก กีตาร์โปร่ง กีตาร์ไฟฟ้านะครับผม วันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ